ที่ดินซอยอินทมาระนะคะ ยี่สิบเก้า ที่ดินเปล่าค่ะ เนื้อที่อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสี่ ตารางวานะคะ หน้าทางเข้าเนี่ยจะมี ประตูรั้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านข้างก็จะมีกำแพงปูนแล้ว ด้านทางเข้าตรงนู้นกว้างประมาณ ห้า เมตร ครึ่งได้นะคะ แต่แล้วเนี่ยจะมาบานด้านใน ความลึกเข้าไปประมาณ สี่สิบ เมตร ความกว้างนะคะ ถ้าจากทางเข้าเข้ามาเนี่ย ตรงจุดที่มาบานด้านในเนี่ยประมาณสัก ยี่สิบ ยี่สิบ ได้ค่ะ ยี่สิบ เมตร จากกำแพงตรงนู้น เข้าไปตรงสุดหัวมุมด้านหลังเนี่ยประมาณ สามสิบ เมตร ด้านซ้ายประมาณ สี่สิบ สุดทางที่ดินเนี่ยจะห่อเข้ามาหน่อยหนึ่งนะคะ ความกว้างน่าจะอยู่ประมาณ สิบสาม เมตรได้ค่ะ ส่วนด้านหน้าตรงนี้จะเป็นพื้นปูนนะคะ จริงๆมันเป็นพื้นปูนยาว พื้นปูนยาวเข้าไปอะค่ะ แต่เพียงแต่ว่ามีต้นไม้ขึ้นเท่านั้นเอง ด้านข้างนี่ก็จะเป็นพวกอพาร์ตเมนต์นะคะ ในซอยนี้จะเป็นอพาร์ตเมนต์คอนโด แล้วก็บ้านผู้คนที่อยู่อาศัย นั่นค่ะประตูรั้ว ซอยเข้าออกก็โอเคนะคะ ไม่เล็กมาก สวนทางได้สะดวก ถ้ากำลังหาที่ดินแถวนี้อยู่นะคะ สนใจติดต่อได้ค่ะ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ หก หนึ่ง หก แปด ห้า นะคะ